สวัสดีค่ะ
Good morning.
Good morning.
สวัสดีครับ What you are doing today?
We're gonna make pancakes. We got some flour, eggs, and milk.
Yes. วันนี้จะทำ pancake นะคะแมทธิวจะเป็นผู้ช่วยอ่ะ We gonna pour this flour ไป flour นะคะ เราก็กะนะคะ กะทำง่ายๆนะคะทำที่บ้าน กะนะคะ กะ โอ้ย not eat, can't eat. Come on, you pour milk for me. Just a little bit per time. เราก็กะนะคะ More, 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 more.
Dinner.
Yeah, I think enough first, enough. That's it.
Now let's mix it.
Yeah, mix it. แล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ You crack, I'm already cracked, you open it. That's it.
<laughs>
Another one. Mind your hand. That's it. Clean your hand with a towel. There, towel there. Yes, that's it. Come on, me. Oi! I show you.
Okay.
Not yet, not yet. I do first. I show you. Mommy, look, it's enough. เราก็ใส่ อาจจะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยลงไป สูตรแป้งจะข้นไปอ่ะ You can make it, Mom. A little bit. That's it. Mommy check 2 seconds. กะว่าให้มันได้อย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ เป็น runny นิดนึง อ่ะ mix เราก็ตีจนแป้งแล้วก็นมนะคะเข้ากันกับไข่นะคะ ตีไข่เข้ากันนะคะ นี่คือวิธีทำ pancake ง่ายๆที่บ้านนะคะ ตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อ เราก็มาจัดการทำการทอด pancake เลยนะคะ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนก็ได้ค่ะ ใส่ไปเลยกะว่าให้มันทั่วกระทะเรานะคะ รอมันสุกเราก็แอบทำมาแล้วค่ะ ได้ 2-3 แผ่นแล้ว อันนี้เราก็กลับทางแล้วนะคะ รู้สึกว่าอันนี้ไฟแรงไป <laughs> กระทะร้อนไปแล้วก็กลับข้างเรียบร้อยค่ะ อีกต้องรออีกข้างหนึ่งสุกก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองอันใหม่ได้ค่ะ ไม่ ต้องใหม่นะคะ อันนี้ก็สีกำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวลองอันใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูอันใหม่ด้วย อันนี้อันที่สองนะคะ ไม่ต้องใส่ น้ำมันก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันติดกระทะอยู่แล้ว กระทะแบบ อันนี้ก็คงจะสวยอยู่ค่ะ เพราะว่า กระทะไม่ร้อนมาก เมื่ออันแรกกระทะร้อนเกินไปนะคะ ก็ คิดว่าอันนี้สวยค่ะ มาดูอัน pancake อันที่สองของเรานะคะ ก็ดูรู้สึกจะสุกแล้วเราก็กลับข้างนะคะ แย่เรียบร้อย อันนี้สวย ใช้ได้ ก็รออีกข้างหนึ่งสุกแล้วเราก็ตักใส่จานใหม่นะคะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยไหม
เซอร่อยครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมอร่อยหมดจานเลย อ่ะ high five ไป put on put in the sink
It'll
แซ่บมากมาก
for that.
เสร็จแล้วนะคะ pancake อาหารเช้าเราก็กินกับอะไรเนี่ย maple syrup อันนี้จะอร่อยกว่านะคะ แล้วก็กินกับกล้วย กินกับส้มนะคะ แต่ว่าส้มเป็นส้มในกระป๋องที่ว่าแกะที่ว่าในน้ำไซรัปนะคะ แล้วก็ ผลไม้สดสตรอเบอรี่แต่วันนี้ไม่ได้ไปซื้อมานะคะ ก็ คืออาหารเช้า healthy นะคะ สวัสดีค่ะ